Miraclas ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง อยากสูงโทร ศูนย์สอง สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
สวัสดีครับ วันนี้ Fitjunctions ขอนำเสนอรายการใหม่ Tall Tips ซึ่งจะเป็นซีรีส์ ห้า ตอนเกี่ยวกับเรื่องความสูงของมนุษย์และการเจริญเติบโต ใครที่มีคำถามใดๆเกี่ยวกับเรื่องความสูงก็สามารถกดคอมเมนต์เข้ามาถามเราได้ แล้วก็อย่าลืมใครที่อยากสูงกด subscribe เลยครับ เนื่องจากว่ามนุษย์เรานะครับไม่ได้เป็นอมตะเซลล์ของเราเนี่ยมันมีการตายตลอดเวลานะครับเซลล์ของเรานะครับก็มีความต้องการที่จะสืบทอดพันธุกรรมหรือว่าสืบทอดความเป็นตัวของเราเนี่ยส่งต่อไปให้คนรุ่นต่อๆไปนะครับซึ่งสิ่งที่ลูกหลานของเราเนี่ยจะได้จากการสืบทอดพันธุกรรมนี้นะครับก็มีตั้งแต่สีผมสีผิวสีตาและหน้าตาต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งโรคประจำตัวที่เราจะเป็นแล้วก็ความสูงนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าเราสามารถเอาชนะพันธุกรรมได้ไหมครับ ทีนี้ก่อนอื่นนะครับเรามาดูข้อมูลที่น่าสนใจกันก่อนนะครับก็ย้อนเวลากลับไปประมาณร้อยปีที่แล้วนะครับอัตราความสูงเฉลี่ยของมนุษย์ในโลกนะครับกับอัตราความสูงเฉลี่ยของมนุษย์ในโลกตอนนี้นะครับมันต่างกันค่อนข้างมากเนื่องจากว่าปัจจัยทางอาหารการกินนะครับเศรษฐกิจและเรื่องวิทยาการการแพทย์นะครับมันต่างกันทีนี้เรามาดูกราฟนี้กันนะครับว่าพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆนะครับสถานการณ์ของโลกก็ดีขึ้นแล้วก็มีเรื่องของอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นก็ทำให้คนยุคปัจจุบันเนี่ยสูงกว่าคนยุคก่อนนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราอุ่นใจได้ว่าถึงแม้พันธุกรรมเนี่ยจะกำหนดความสูงของเรานะครับแต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆเช่นอาหารสภาพแวดล้อมและกิจกรรมที่เราทำแสดงให้เราเห็นได้ว่าเราสามารถเอาชนะพันธุกรรมได้แน่นอนครับ โอเคนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้คนเนี่ยเอาชนะกรรมพันธุ์ได้แล้วนะครับทีนี้เราขอเอาเรื่องในครอบครัวเนี่ยมาเล่านะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างให้คนอื่นๆอุ่นใจนะครับว่าคนเราเนี่ยสามารถเอาชนะพันธุกรรมได้และมีเทคนิคอะไรนะครับที่ทำให้เราสูงขึ้นได้นะครับแขกรับเชิญนะครับเป็นน้องสาวผมเองนะครับน้องใบคา
ใบคาอายุ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ช่วงที่สูงขึ้นเยอะๆ เยอะมากเลยเนี่ย คือช่วงประมาณ สิบสาม ด้วยความที่ปิดเทอมแล้วก็ติดเกมนะคะ ก็แม่ก็จะซื้อนมเป็นลังๆ แล้วก็เก็บไว้ในห้อง ก็จะไม่ออกจากห้องไปกินข้าวก็จะกินนมวันละประมาณลิตรสองลิตร แล้วเปิดเทอมมาก็สูงขึ้นประมาณนิ้วกว่าเลยช่วงนั้น
ทีนี้อยากจะเล่าต่อนิดนึงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงในครอบครัวผมนะครับไม่ใช่เป็นคนที่สูงก็จะขอสืบไปตั้งแต่รุ่นย่าทวดนะครับซึ่งทางอาเหล่าม่านะครับหรือยายทวดนะครับก็มีรูปให้ดูก็สูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเองก็จะเป็นคนยุคที่เขาเรียกว่าวัย silent generation นะครับอยู่ในยุคสงครามโลกทีนี้ก็จะมีอาม่าสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสูงขึ้นมาหน่อยอาม่าเนี่ยเป็นยุคที่เขาเรียกว่าอยู่ใน baby boomer นะครับจะอยู่ในยุคหลังสงครามโลกแล้วถัดจากอาม่ามาก็จะเป็นคุณแม่คุณแม่สูงเท่าไหร่นะ ประมาณนี้น้องจำได้ คุณแม่เนี่ยก็จะสูงกว่าอาม่าตามกราฟที่เราเห็นในตอนต้นรายการเลยว่าแต่ละวัยเนี่ยมันค่อยๆสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาถึงใบคานะครับซึ่งใบคาสูงเท่าไหร่นะ
ร้อยหกสิบสามเย่
ทีนี้อยากถามใบคาต่อว่าเออแล้วใบคามีเทคนิคยังไงบ้างทำให้สูง
เอ่อหลังจากช่วงที่หยุดกินนมหยุดเล่นเกมนะคะ มันก็หยุดสูง ทีเนี้ยตั้งแต่มายกเวทได้ประมาณ สอง ปี ก็ปรากฏว่าสูงขึ้นอีกในวัยประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบอะค่ะ สูงขึ้นมาประมาณ สาม เซน ก็ตอนทำบัตรประชาชนตอนที่อายุ สิบห้า สูงประมาณ ร้อยห้าสิบเก้า อย่างเงี้ย พอมาทำบัตรหายทำใหม่สูง ร้อยหกสิบสาม คิดว่าเป็นเพราะว่า growth hormone หลังหลังจากที่เรายกเวทหนักๆ แล้วก็กินเยอะขึ้น น้ำหนักก็ขึ้น สาม โล แต่ก็สูงขึ้นด้วยก็โอเคนะคะ โปรตีนพอ แคลเซียมพอ แล้วก็นอนพอด้วย
อ่ะสุดท้ายแล้วขอให้ใบคาลอง list มาคร่าวๆแล้วกันว่ามีอะไรบ้างที่แบบเน้นๆเลยว่าแบบทำแล้วสูง
อือฮึ ก็ที่ชัวร์ๆเลยนะคะจำได้เลยตอนเด็กๆเนี่ยจะไปว่ายน้ำนะคะประมาณ สามถึงสี่ เดือนทุกปีเลย แล้วก็โดดยางเกือบทุกวันที่โรงเรียน แล้วก็ตอนเข้าเที่ยงเนี่ยใบคาจะวิ่งไปเข้าแถวคนแรกเลย จะกินแล้วก็กิน สองสาม จานกินเยอะมาก วิ่งไล่จับวิ่งแปะแข็งก็ active มาก
ในช่วงวัยที่เรากำลังโตเนี่ยนะครับถ้าเรากินแต่อาหารที่มีประโยชน์คือเราไม่ต้องกลัวอ้วนนะฮะเนื่องจากว่าถ้าเราออกกำลังกายสม่ำเสมอเพียงพอมันช่วยทำให้สูงขึ้นได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมดีๆจาก Miraclas นะครับ Jump for Height by Miraclas นะครับเพียงแค่คุณใส่เสื้อตัวนี้นะครับแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองกระโดดเท่ๆนะครับลง Instagram แค่นี้ก็ลุ้นรับ Samsung Galaxy Note ห้า แล้วก็ผลิตภัณฑ์จาก Miraclas ไปกินฟรี หนึ่ง เดือนเลยครับสามารถติดตามกติการ่วมสนุกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Miraclas ดอท คอม ตรงนี้เลยครับ
Miraclas ผลิตภัณฑ์เพื่อคนอยากสูง อยากสูงโทร ศูนย์สอง สี่ศูนย์แปด ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe channel ของเราที่ตรงนี้ด้วยนะครับ